คอลัมน์คันปากฮกลกซิ่ว ปฏิเสธไม่ได้ว่าเลขมงคล 168 นั้นแลดูเป็นเพียงแค่ตัวเลขธรรมดา แต่เป็นที่ได้รับความนิยมอย่างมากในคนจีน หรือคนไทยเชื้อสายจีน ไต้หวัน ฮ่องกง สิงคโปร์ ยังเป็นตัวเลขทะเบียนบ้าน เบอร์โทรศัพท์ และทะเบียนรถยนต์ที่มียอดประมูลสูงที่สุดในประเทศจีน ซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตอีกข้อหนึ่งในว่า เลขนี้เป็นเลขมงคลหรือไม่ สำหรับความหมายของเลขมงคลจีน 168 คือฮกลกซิ่ว เป็นเทพเจ้าจีนแทนความเป็นมงคล 3 ประการของจีน ตามตำราศาสตร์ฮวงจุ้ย เขียนว่าเลขฮกลกซิ่ว คืออำนาจวาสนาเงินทองและอายุยืน ส่วนภาษาฮ่องกงอ่านว่า ย่าโหลฟัด แปลว่ารวยอย่างเดียว หรือรวยทั้งชาติ ความหมายของตัวเลข 168 ตามตำราจีน เลข 1 ความหมายคือ 1 เดียว เลข 6 ความหมายคือทาง เลข 8 ความหมายคือรวย หรือสินแสบางท่านให้นิยามว่ารวยตลอดทาง นอกจากนี้ 168 ยังใช้ในเบอร์มือถือ ด้วยความนิยมที่สืบเนื่องมาจากทะเบียนรถ จึงส่งผลให้เบอร์โทรศัพท์ที่มีเลข 168 ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเบอร์ที่มีตัวเลขเริ่มต้นและเลขลงท้ายเป็น 168 เช่น 0 1 6 8 8 8 8 8 0 1 6 8 6 8 6 8 0 8 8 8 8 1 6 8 0 1 6 8 8 1 6 8 เป็นต้น หรือเบอร์ที่มีตัวเลขที่ขึ้นต้นด้วย 1 ตามด้วย 6 และจบด้วย 8 เช่น 0 1 6 6 6 8 8 8 0 1 1 6 6 8 8 8 0 1 6 6 6 6 8 8 ลักษณะนี้เป็นต้น นักธุรกิจมหาเศรษฐีชาวจีนชื่อดังแจ็ค หม่า ได้เลือกใช้เลข 1688 ในเว็บไซต์ค้าขาย นอกจากเหตุผลในการออกเสียงที่คล้ายคลึงและพ้องเสียงกับคำว่าอาลีบาบา เพราะสามารถอ่านได้ว่า อี้ลิ่วปาปา เมื่อเลข 168 มาอยู่ด้วยกัน ยังอ่านพ้องเสียงกับคำว่า อี้ลิ่วฝาใช้ จึงถือเป็นสุดยอดเลขมหามงคลที่แจ็ค หม่าเลือกใช้ ไม่น่าแปลกรถประจำตำแหน่งของเสี่ยหนู อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือมท.1 และรัฐมนตรีอิ่มธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่มีเชื้อสายจีนถึงใช้ตัวเลขมงคลนี้เช่นกัน